หลายคนบอกว่าธุรกิจไหนบอกว่าไม่ต้องขายครับ ผมอยากจะบอกว่าอย่ากลัวการขายครับ เพราะแท้ที่จริงแล้วนะคุณกำลังให้โอกาสนะจากการขายนั่นเอง คนเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ครับ ถ้ายังไม่กล้าที่จะขายครับ นั้นถ้าเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรา เราจึงกล้าครับที่จะนำเสนอ กล้าที่จะเก็บตังค์ถูกไหมครับ นั่นเขาเรียกกล้าที่จะขายครับ เพราะการขายคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับ การขายคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับ คุณกล้าขายแสดงว่าคุณมั่นใจครับ เมื่อคุณแสดงความมั่นใจ ลูกค้าผู้มุ่งหวังก็มั่นใจครับ ความสำเร็จจึงเกิดจากตอนนั้นแหละครับ จงมั่นใจ จงกล้านำเสนอครับ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนที่ท่านปรารถนาดีกับเขาครับ แล้วความสำเร็จจะเป็นของท่านครับ เป็นกำลังใจให้ครับ